สิ่งที่พลาดตั้งแต่เรียนจบ จนวันนี้อายุ 40 แล้วยังเสียดาย บางบทเรียนต้องใช้ทั้งชีวิตถึงจะเข้าใจ แต่กว่าจะรู้ตัว เวลาก็ไม่รอใคร วัยเรียน สิ่งที่ผมพลาดคือ คิดแค่ว่าเรียนให้จบ เอาแค่วุฒิ โดยไม่เคยมองตลาดแรงงาน ไม่เคยถามตัวเองว่าสิ่งที่เรียนมาจะเลี้ยงชีวิตได้จริงไหม ใช้ชีวิตไปวันๆ เข้าห้องเรียน อ่านชีต สอบผ่าน แต่ไม่เคยวางแผนอนาคต ความสนุกในวันนั้นกลายเป็นต้นทุนความเสียดายในวันนี้ ผมพลาดอีกอย่างในวัยเรียน คือทุ่มเทให้ความรักมากกว่าการทุ่มเทให้ชีวิต คิดว่าความรักจะพาไปได้ไกล แต่โลกความจริงสอนผมว่า การไม่มีกินน่ากลัวกว่าการไม่มีใคร ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ผมจะหาความรู้ให้มาก หา connection ให้เยอะ เพราะสังคมนี้ความเก่งอย่างเดียวไม่พอ จบใหม่จะหางานง่ายถ้ามีคนรู้จัก วัยทำงาน ผมพลาดเพราะไม่เลือกงาน จบใหม่ไฟแรง แบกความหวัง เชื่อคำว่าไม่เลือกงานไม่ยากจน ซึ่งมันจริง แต่จริงแค่วันนี้ไม่ใช่อนาคต งานไม่ตรงวุฒิทำให้ชีวิตวนซ้ำ เปลี่ยนงานเท่ากับเริ่มใหม่ เงินเดือนเท่ากับเริ่มใหม่ วุฒิที่เรียนมากลายเป็นตั๋วที่ไม่ได้ใช้ ผมพลาดอีกอย่างคือการเชื่อใจคน โรงเรียนสอนให้เป็นคนดี แต่ไม่เคยสอนให้รู้ทันคน ซื่อตรงไม่ผิด แต่ซื่อตรงผิดที่คือการเปิดทางให้ถูกเอาเปรียบ มิตรกลายเป็นศัตรู เพื่อนสนิทกลายเป็นคนแปลกหน้า แม้แต่ญาติก็หันหลังให้กัน เพราะคำว่าผลประโยชน์ ผมพลาดเรื่องครอบครัว การงานยังไม่มั่นคง แต่ภาระมาเต็ม บ้าน รถ ลูก ความฝันสวยหรูกลายเป็นหนี้ระยะยาว เงินเดือนน้อย แต่ค่าใช้จ่ายเพิ่มทุกปี ไม่มีทางสร้างความมั่นคงได้จริง วัยกลางคนอายุ 40 ผมหันกลับมามองตัวเอง เสียดายหลายอย่าง อยากทำหลายเรื่อง แต่แรงเหลือน้อย สิ่งที่ได้มาแลกด้วยร่างกายที่ใกล้พัง และนี่คือสิ่งที่อยากบอกคุณ วัยเรียน อย่าเรียนแค่ให้จบ แต่จงเรียนให้มีงาน รักได้แต่ต้องคิดถึงอนาคต เพราะความหิวโหดกว่าความเหงา วัยทำงาน เลี้ยงตัวเองให้รอดแล้วค่อยเลือกทางที่มั่นคง เลือกคบคนให้เป็น เพื่อนแท้มีไม่กี่คน ผลประโยชน์จะคัดคนออกให้เอง บ้าน รถ ครอบครัว ไม่ต้องรีบ หนี้ไม่ใช่ความสำเร็จ ไม่มีหนี้คืออิสระที่แท้จริง อายุ 40 สุขภาพคือทรัพย์สิน บางอย่างต้องวาง บางอย่างต้องส่งต่อ เพื่อให้ลูกไม่ต้องมานั่งเสียดายในวันที่สายเกินไป